สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไป พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไป วันนี้ผมออฟนะครับ
แล้วก็ผมบอลนะครับ วันนี้เราจะเป็นพิธีกรคู่มาตอบคำถามจากแฟนๆทางบ้านกันนะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งติดตามเราเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการนี้กัน ถามมาตอบไปวันนี้สนับสนุนโดยศูนย์ฝึกอบรม DETI ศูนย์ฝึกอบรม SolidWorks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นศูนย์ฝึกอบรมซอฟต์แวร์ด้านการออกแบบ ที่รองรับธุรกิจด้านการออกแบบอุตสาหกรรม สถาปัตยกรรม ครบวงจร สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมดูข้อมูลได้ที่กำลังขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลยครับ อ่าวันนี้มีคำถามจากทางบ้านอะไรบ้างครับผม
ก็สำหรับคำถามวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ electrical นะครับ ผมสามารถแสดงข้อมูลขนาดของสายไฟใน Drawing ได้ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับขนาดสายไฟนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกันเลยนะครับผมมีแบบอ่ะ circuit ไฟฟ้าอยู่อ่ะเป็นตัวนี้นะครับ ก็มีการวาดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยในตัวโปรแกรมเนี่ยมันมีคำสั่งให้โชว์ข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโชว์ให้ดูสักจุดหนึ่งนะครับสักจุดตรงนี้นะครับ เราจะใช้เป็นตัว show high equipotential label ครับ อันนี้คือจะเป็น symbol นะครับ เปรียบเสมือนเป็น symbol ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัว default เลยนะครับ เราจริงๆเราสามารถแก้ไขได้นะครับ อย่างบ้านเราเนี่ยจะใช้เป็นเป็นเหมือนแค่ text นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแก้ไขให้ดูนะครับอย่างนี้เป็นขนาด สองจุดห้า นะ เป็นสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ลบตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ครับ วิธีการแก้ไขก็คืออย่างที่ผมบอกเป็น symbol เนาะ เราเข้ามาที่ library symbol นะครับ แล้วก็ ปรับตรง type ตรงเนี้ยนะครับ ผมติ๊กเป็น any class นะครับ แล้วก็ type ตรงนี้เลือกเป็น equipotential label นะครับ เดี๋ยวผมจะ copy ตัวนี้มานะครับ อันนี้คือตัว default มันเราจะไม่ใช้ เรา copy มาแล้วก็วางไปนะครับ เราแก้ไขชื่อ สมมติเป็น new label แล้วกัน อ่ะเรียบร้อยทีนี้เราก็เข้าไปดูข้างในนะครับว่า อ่าอ่านี่ตัวทีเปิดปิดอันนะครับ จะเป็นตัวนี้อ่าตัวใหม่ ไอ้ตรงนี้ก็คือเปรียบก็เป็น attribute นี่แหละนะครับ ที่ใช้ลักษณะเหมือนตัว symbol ทั่วไปเลย แต่นี้สมมุติผมไม่ใช้นะครับ ผมไม่ใช้ผมก็ delete ทิ้งไปนะครับ ตัวนี้จะมี attribute ให้เราเลือก อย่างเช่นขนาดสายไฟก็จะมีพวกเนี่ย Y section กับ Y unit นะครับอ่าสมมติผมเอาสองนี้มามาใช้งานนะครับ แล้วก็จะมี color description English อ่าสมมติผมใช้สีด้วย เพื่อบอกข้อมูลอัตโนมัตินะครับ เราเลือกมาก็จะมี attribute สามตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาปรับนะครับ อันนี้ผมตั้ง justify ให้มันเริ่มจากขวาไปซ้ายนะครับ ให้ตัวหนังสือมันเริ่มจากขวาไปซ้าย แล้วก็นี้จะเป็นตัว unit อันนี้ก็คือเป็นปรับเป็นซ้ายไปขวานะครับ อันนี้ก็ลองต้องลองวางทับกันดูนะก็คือจะเป็นสีนะครับ เป็นสี อันนี้ผมปรับประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถนำพวกนี้ไปใช้งานได้แล้ว นี่เราก็เซฟไปนะครับ แต่ทีนี้ก่อนก่อนอื่นเนี่ย อันนี้ผมบอกข้อมูลเพิ่มเติมไว้แต่ละเส้นเนี่ยคือมันจะต้องมีขนาดนะ อันนี้คือผมใส่ขนาดไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นสามเฟสตรงเนี้ยนะครับผมจะมีเอ่ออย่างเช่นเฟสเฟสหนึ่งนะครับ ผมจะมีพวกเนี่ยขนาด section สองจุดห้า นะครับ Y standard คืออะไร สีอะไร อันนี้ผมคือผมกรอกไว้ทุกเส้นแล้วนะถ้าอยากให้มันโชว์เราต้องมากรอกข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับอ่าทีนี้เราจะแก้ไขไปใช้ symbol ที่เราสร้างใหม่ ก็คือเข้ามาที่ config แล้วก็มาที่ symbol ตรง equipotential label เราเปลี่ยนมันซะนะครับ ใช้ new label ที่เราสร้างไว้อ่าตัวนี้นะครับ กดโอเคแค่นี้แหละนะครับ เราลองมาใช้ดูนะครับ เราก็สามารถเปิดโชว์นะครับ label ของสายไฟได้แล้วนี่นะครับ ก็คือ สองจุดห้า นะครับ สีอะไรบ้างนะครับ เราเปิดได้ทุกจุดเลยนะนะครับ เราสามารถคุมแล้วเปิดจุดที่ต้องการได้นี่นี่มันอาจจะไม่ตรงนะครับ เราก็ใช้คำสั่งในการ align box มันนิดนึงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับพอเลือกแล้วก็เลือกตัวที่ต้องการจะจัด ผมจัดให้ดูคร่าวๆสักชุดหนึ่งครับ ให้มันเป็น vertical อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในการจัดในการเปิดค่าขนาดของสายไฟเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเพื่อทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ